อ้าวลุงแฝนผ้าอะไรอ่ะ
นะ
แฝนผ้าอะไร โอ้โห ไม่น้อยเลยนั่นน่ะ
ชอบ อันนี้หลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองเนี่ย นี่ไปเจอตัวท่านเลยนะ มาก่อนนี้สงสัยจะไปกันนักกล้วยเชิญยิ้มเนี่ยแหละนะได้มาองค์หนึ่ง อ่าก็สวยสวยเป็นผงเป็นผงเลยเก็บไว้มันเบาหน่อยแต่เมื่อก่อนนี้ได้รุ่นปลดนี่ได้มาเยอะก็ให้กันไปหมด แล้วก็เอาเหรียญนี้ก่อนเนี่ย อันนี้ของวัดบางจากปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีท่านอุปชาท่านพระครูกิตตินนทกุลท่านเจ้าวาดวัดบางจากสร้างไว้เมื่อวันที่สิบสามเมษายนเสาห้ามหาเศรษฐี นี่นะฮะมาไว้ซะข้างหลังจะเป็นหลวงพ่อหนุนดวงคำดวง หลวงพ่อทวดปลอดภัยนี่หนุนดวงคำดวงมาเอายังพอมีมาที่จุดพระนอนก็ได้ผมเอาลงมากล่องหนึ่งร้อยบาท ทำบุญ กฐินสร้างพระนอนนี่แหละนะ โอ้โหครึ่งชั่วโมงหมดป่ะเนี่ย จำวันนี้จะแนวหลวงพ่อทวดเนาะ อืม อันนี้หลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคล นะวัดห้วยมงคลสวย อันนี้ก็เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ รุ่นยกฐานะ รุ่นยกฐานะที่เขาบรรจุในช้างอ่ะอันนี้อาจารย์กรกดนมให้มา อันหนึ่งองค์นะอันนี้ไปใต้มา สงขลาหลวงพ่อจำเนียนนะครับนะหลวงพ่อจำเนียนก็ ต้นเรียบสำนักสงฆ์ต้นเรียบอะไปถึงที่นะให้ไปถึงที่นะมาก่อนนี้โอ้โหไม่ได้ถึงที่วัดต้นเรียบสาธุศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อพ่อต้นเรียบหลวงพ่อปอดเนี่ยดังแดกแขนนู่นนะอันนี้เดี๋ยวก่อนอ๋ออันนี้สาธุอาจารย์ออสวัดสายใหม่ให้มาอาจารย์ออสวัดสายใหม่นะ จังหวัดปทุมธานีก่อนปีน้ำท่วมก็ประมาณ ห้าสามห้าสามเนี่ยประมาณห้าสามเนี่ยตอนนั้นไปขุกอยู่สี่ห้าปีไปไปมามาเนี่ยนะตอนนั้น ติดแจกบุญลูกปืนคนเต็มวัดอ่ะ เดี๋ยวก่อนองค์นี้เนาะ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนขอโทษทีนะเดี๋ยวผิดพลาดนะครับ เอออ่ะ อันนี้นะครับนะ ไม่ใช่นะไม่เดี๋ยวผิดพลาดไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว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 หลวงพ่ออ่างของผมเยอะก็บอกแล้วไงวันนี้เยอะ อันนี้หลวงพ่ออ่าง หลวงพ่ออ่างวัดใหญ่สว่างอารมณ์เนี่ย นะ สวยครับเดี๋ยวมาไว้หลวงพ่ออ่างนะเอาออก ตรงนี้มีไหมเนี่ยตรงนี้เรียบร้อยแล้วอย่างนี้ไหมผมลืมท่านเนี่ย สวยด้วยลืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรลืมชื่อ อันนี้ขอบคุณพี่ปุ๊ด้วยพี่ปุ๊ให้มา อันนี้หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนะสองสามวันที่ติดเขาพุทธาภิเษกติดต่อกันผมเขาจำไม่ได้ขออภัยด้วยแต่ไอ้วันที่ปลุกเสก ร้อยปีนะครับนะ วัดสะพานสูงนี่ผมไปมานะเอออันนี้ดีผมเก็บไว้นี่มีองค์เล็กๆด้วย อ๋ออ๋อมีอะไรกันอ่ามีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างบนก่อน โชว์ให้หมดเลย อ่าเนี่ยหลวงปู่เอี่ยมนะขอบคุณพี่เงาะเออไม่ใช่พี่เงาะพี่เงาะให้อีกรุ่นหนึ่งพี่เงาะในโบสถ์อันนี้พี่ปุ๊บางจากให้มา อันนี้หลวงปู่เปลือง เขมปัญโย วัดบางจากปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเกจิเนี่ยทันเนี่ยไม่กี่ปีนี่แหละ แต่ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วมรณภาพไปแล้ว ด้านหลังโสรสมหามงคลนะครับหาไว้เลยนะหาติดตัวไว้องค์เดียว มาหาที่วัดเนี่ยยังพอมีอยู่ ตู้ด้านบนด้านบนในโบสถ์แล้วก็ด้านหน้ากุฏิหลวงพ่อยังพอมีอยู่เมื่อวานผมดูอยู่กำลังไปเลงอีกองค์หนึ่ง สวยๆแต่อันนี้ผมมันจะเป็นเนื้อสามกษัตริย์แบบนี้นะอ่ะชอบพระเข้ามาวัดบางจาก กฐินวัดบางจากก็สิบห้า สิบห้า พฤศจิกาเนาะวันลอยกระทงอ่ะเช้า กฐินเย็นลอยกระทง กราบขอบคุณท่านอุปชาท่านพระครูกิตตินนทคุณท่านเจ้าวัดวัดบางจากด้วยท่านให้โฆษณาให้ประชาสัมพันธ์ ใครจะทำโรงทานก็ติดต่อดักแด้ได้เบอร์นะ ติดต่อโรงทานเนี่ยคุณพี่เงาะในโบสถ์คุณพี่ปุ๊คุณน้องหนิงหน้ากุฏิหลวงพ่อที่ตู้พระแล้วก็ดักแด้เชิญยิ้มก็ศูนย์เก้าสาม หนึ่งสี่ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์เกือบจำไม่ได้ บ๊ายบาย